หมอแนะสนับสนุนโดย ออติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
อยากถามคุณหมอว่าเวลาทำไมหยุดกินยาคุมแล้วเนี่ยสิวมันถึงเห่อขึ้นเต็มหน้าเลยคะ
จริงๆแล้วสิวเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ฮอร์โมนเป็นสาเหตุหลักของการเกิดสิวค่ะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งมักมีผลกับช่วงครึ่งรอบหลังของประจำเดือนนั้น จะทำให้หน้ามันมากขึ้น แล้วก็มีการอุดตันง่ายขึ้นค่ะ ในขณะที่เทสโทสเตอโรนจะกระตุ้นการทำงานของต่อมไขมัน ซึ่งไขมันพวกนี้เนี่ยเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวนะคะ ดังนั้นการรับประทานยาคุมเนี่ยจะสามารถไปช่วยควบคุมปัจจัยดังกล่าวเหล่านี้ได้ พอหยุดยาก็เป็นไปได้ค่ะ ที่สิวฮอร์โมนจะเห่อขึ้นมาใหม่ได้ แต่หมอคิดว่าสิ่งสำคัญนะคะ ควรจะต้องตรวจหาว่ามีโรคที่จะก่อให้เกิดความผิดปกติของฮอร์โมนเพศได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น โรค PCO หรือโรคถุงน้ำรังไข่แบบหลายใบนะคะ ซึ่งคนที่มีอาการเนี่ยจะมีอาการของการมีฮอร์โมนเพศชายสูง เช่นหน้าสิวผิวมันขนดกนะคะ ร่วมกับไข่ไม่ตก ก็จะทำให้มีอาการประจำเดือนมาไม่ปกติ ซึ่งถ้ามีอาการดังกล่าวเนี่ยค่ะ จะต้องรับการรักษาร่วมกับสูตินรีแพทย์ค่ะ